นี่คือฮุกภาษาไทยสำหรับวิดีโอของคุณครับ ผมเขียนให้ทรงพลังเต็มไปด้วยความลึกลับ และสร้างความอยากรู้อยากเห็นพร้อม call to action ที่สอดคล้องกับจังหวะที่เรื่องเริ่มเข้าสู่ความลึกลับพอดี คุณเคยสงสัยไหมว่าก่อนที่สยามจะก้าวเข้าสู่โลกสมัยใหม่แผ่นดินแห่งนี้ซ่อนความลับอะไรเอาไว้ ในป่าลึกกลางหมู่บ้านเล็กๆ ริมน้ำมี เสาหินลึกลับ ที่ผู้เฒ่าไม่เคยกล้าเล่าความจริง และคืนหนึ่งเมื่อเด็กหนุ่มชื่อ สุริยา เอื้อมมือแตะมันทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงกลองโบราณดังขึ้นจากใต้ดิน หมอกดำปกคลุมหมู่บ้าน และสิ่งที่ตื่นขึ้นคือพลังจากพันธสัญญาโบราณที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องนี้จะพาไปพบความจริงแบบไหน และชะตาของสุริยาจะนำไปสู่การกอบกู้หรือหายนะ ฟังต่อให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมตำนานนี้ถึงถูกปิดบังมานานนับพันปี และถ้าคุณอยากฟังเรื่องลึกลับแบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์ไอเดียของคุณไว้ด้วย เพราะเรื่องราวจากหน้าประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยถูกเล่ากำลังรอคุณค้นพบอยู่ ชี้มือไปทางขวาคุณอยากให้ผมเขียนหลายเวอร์ชั่นของ hook เช่นเวอร์ชั่นสั้น 15 วินาที เวอร์ชั่นยาวเล่าเปิดเรื่องสำหรับใช้ตัดต่อใน YouTube ไหมครับ หมอกปกคลุมป่าเก่าแก่ที่มีอายุนับศตวรรษ ยามเช้าเงียบสงัดหยดน้ำค้างเกาะบนใบไผ่ เสียงระฆังวัดดังแผ่วเบามาจากที่ไกล สยามในยุคที่ยังไม่มีแสงสว่างของโลกสมัยใหม่ เด็กๆในหมู่บ้านวิ่งเท้าเปล่าไปตามพื้นดิน หญิงสาวล้างข้าวในหม้อดินเผา ผู้เฒ่านั่งเล่าเรื่องราวของเทพเจ้าอยู่ริมทุ่งนา แต่ในความสงบสุขนั้น มีคำถามที่ซ่อนอยู่ในใจของทุกคน ทำไมเสาหินเก่าแก่ริมฝั่งแม่น้ำถึงมีลวดลายประหลาดที่ไม่มีใครเข้าใจ และเพราะเหตุใดผู้เฒ่าทุกครั้งที่ถูกถามถึงมัน จึงเงียบงันราวกับไม่อยากให้ใครรู้ ค่ำคืนหนึ่งเมื่อแสงจันทร์เปลี่ยนทุ่งนากลายเป็นสีเงิน หนุ่มสาวในหมู่บ้านมักจะแอบไปที่เสาหินนั้น รอบๆเสามีความเงียบวังเวง เหมือนแม้แต่สายลมยังหยุดหายใจ บางครั้งพวกเขารู้สึกได้ว่าดวงตาที่สลักอยู่บนเสากำลังเคลื่อนไหวมองตอบกลับมา ผู้เฒ่ามักเตือนเสมอ ใครที่กล้าเปิดเผยความลับนี้ ชะตาชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันคือความสุข หรือหายนะที่กำลังรอคอย วันหนึ่งเด็กหนุ่มชื่อ สุริยา เดินทางไปที่เสากับเพื่อนๆ ยิ่งก้าวเข้าไปใกล้ พื้นดินก็สั่นสะเทือนเบาๆใต้ฝ่าเท้า เพื่อนๆต่างถอยหนีด้วยความกลัว แต่สุริยากลับเอื้อมมือแตะเสาหิน ทันใดนั้นเมฆดำปกคลุมฟ้า เสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่ว สายลมเย็นเยือกพัดออกมาจากเสา ราวกับเป็นเสียงกระซิบของวิญญาณโบราณ ในหูของสุริยาได้ยินถ้อยคำแปลกประหลาด ไม่ใช่ภาษาใดแต่กลับซึมลึกลงไปถึงหัวใจ ชาวบ้านพากันวิ่งมาที่นั่นเมื่อได้ยินเสียงประหลาด พวกเขาพบสุริยายืนอยู่ต่อหน้าเสา ในดวงตาของเขาส่องประกายแสง แสงที่ไม่มีใครเคยได้เห็นมาก่อน ทุกหัวใจในหมู่บ้านเต็มไปด้วยคำถามเดียวกัน นี่คือวินาทีที่ความลับโบราณจะถูกเปิดเผย หรือคือเงามืดที่กำลังจะกลืนกินหมู่บ้านไปตลอดกาล เสียงลมพัดหวิวผ่านยอดไผ่ เปลวไฟจากคบเพลิงที่ชาวบ้านถืออยู่ สั่นระริกเหมือนกำลังหวาดกลัว สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่สุริยา แต่เขากลับยืนนิ่งเหมือนถูกบางสิ่งสะกด ทันใดนั้นเสาหินเริ่มส่องแสงสีทองอ่อน ลวดลายประหลาดที่เคยเงียบงัน กลับเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต ราวกับเล่าเรื่องราวที่ถูกเก็บงำมานานหลายร้อยปี เสียงผู้เฒ่าคนหนึ่งสั่นเครือ ถึงเวลาแล้วสิ่งที่เราหลบเลี่ยงมาเนิ่นนานกำลังตื่นขึ้น แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ พื้นดินใต้เสาหินก็แตกร้าวออก เสียงแตกก้องสะท้อนทั่วทั้งหุบเขา เด็กๆร้องให้หญิงสาวกรีดเสียงด้วยความหวาดกลัว ผู้ชายในหมู่บ้านรีบพยายามฉุดสุริยาให้ออกห่าง แต่ร่างของเขาหนักแน่นเหมือนรากไม้ฝังอยู่กับพื้น ไม่มีใครขยับเขาได้แม้แต่นิดเดียว สุริยาเงยหน้าขึ้น แสงในดวงตาของเขาเข้มขึ้นจนแทบจะทำให้ทุกคนเบือนสายตา เสียงกระซิบจากเสาหินดังขึ้นชัดเจน เหมือนเรียกชื่อของเขา และในห้วงขณะนั้นเอง ทุกคนก็รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนใหม่ มาจากในป่าลึกด้านหลังวัดเก่าแก่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป เสียงกลองโบราณดังขึ้นช้าๆ ไม่มีใครเห็นว่ามาจากที่ใด แต่จังหวะนั้นตรงกับเสียงหัวใจของชาวบ้านทุกคน เต้นแรงช้าหนัก แล้วรอยแตกใต้เสาหิน เริ่มขยายออกทีละน้อย เหมือนบางสิ่งจากอดีตกำลังจะก้าวออกมา ดินแตกกว้างขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นควันโบราณลอยฟุ้งขึ้นมา ราวกับประตูที่เชื่อมโลกสองยุคกำลังถูกเปิดออก ชาวบ้านพากันถอยห่าง บางคนล้มคุกเข่าลงด้วยความสิ้นแรง แต่สายตายังจับจ้องไปที่กลางรอยแตก ที่ซึ่งเงาดำค่อยๆปรากฏขึ้น สุริยายังยืนอยู่ที่เดิม ร่างของเขาถูกโอบล้อมด้วยแสงจากเสาหิน ทุกคนมองเห็นชัดเจนว่า สัญลักษณ์บนผิวเสาเริ่มลอยออกมา พันรอบตัวเขาเหมือนงูทองที่มีชีวิต เสียงผู้เฒ่าอีกคนตะโกนออกมา นี่คือการเลือกสรรของวิญญาณบรรพชน แต่ทันทีที่สิ้นเสียง เงาดำในรอยแยกก็ขยับตัว เป็นร่างสูงใหญ่ที่สวมศัสตราวุธเก่าแก่ ใบหน้าไม่ชัดเจนเหมือนถูกปกคลุมด้วยหมอก กลองโบราณยังคงดังต่อเนื่อง แต่คราวนี้ชัดเจนขึ้นใกล้ขึ้น เหมือนก้องออกมาจากอกของสิ่งที่เพิ่งตื่นขึ้นมา สุริยาหันไปมองผู้คนรอบๆในแววตาเต็มไปด้วยความสงสัยและความหวาดหวั่น เขาอ้าปากเหมือนจะพูดบางอย่าง แต่ก่อนที่เสียงจะหลุดออกมา ร่างในหมอกก็ก้าวขึ้นมาจากรอยแตกอย่างช้าๆพื้นดินสั่นสะเทือนแรงจนต้นไผ่รอบๆเสาหินเอลู่ คบเพลิงในมือชาวบ้านดับวูบไปเกือบหมด เหลือเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลงมา ทาบเงาของร่างสูงใหญ่กลางหมู่บ้าน เงาหมอกนั้นค่อยๆชัดขึ้น เกราะโบราณที่เต็มไปด้วยรอยสลัก สะท้อนแสงเหมือนทองหม่นที่ถูกฝังมานานนับศตวรรษ ในมือของมันถือหอกยาว ปลายหอกเปล่งประกายสีเงินวาววับ สุริยาจ้องมองสิ่งนั้น แสงจากเสายังคงพันรอบตัวเขา และเมื่อร่างหมอกก้าวเข้ามาใกล้ สัญลักษณ์บนเสาก็เปล่งแสงแรงขึ้น ราวกับตอบรับการมาของมัน เสียงคร่ำครวญโบราณดังขึ้นทั่วบริเวณ เหมือนเป็นบทสวดจากผู้คนที่ล่วงลับไปนานแล้ว ผู้เฒ่าบางคนทรุดลงกับพื้น พร้อมเอ่ยคำที่ไม่มีใครในหมู่บ้านเข้าใจ สุริยาก้าวไปข้างหน้า ทั้งที่ขาของเขาสั่น ในดวงตาสะท้อนภาพของร่างหมอก และชั่วขณะนั้นเอง หอกโบราณในมือสิ่งนั้น ก็ค่อยๆยกขึ้นชี้ตรงมายังเขา เสียงฟ้าผ่ากึกก้องบนท้องฟ้า ลมแรงพัดหมู่บ้านจนหลังคามุงจากสั่นไหว ข้าวที่ตากอยู่ปลิวกระจายไปทั่ว ผู้คนแตกตื่นบ้างกรีดร้องบ้างพากันกอดลูกหลานแน่น ปลายหอกโบราณยังคงชี้ตรงมาที่สุริยา แสงจากเสาหินพุ่งกระแทกเข้าใส่หอก เกิดเป็นประกายแสงจ้า จนทุกคนต้องยกมือบังตา แล้วเสียงหนึ่งก็ดังออกมาจากร่างในหมอก ไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่ดังก้องเหมือนมาจากทั้งแผ่นดิน ทายาทแห่งพันธสัญญาเจ้าถูกเลือกแล้ว สุริยาตัวสั่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะแตกออก เขาอยากจะหนีแต่เท้ากลับไม่ขยับ ชาวบ้านต่างมองเขาด้วยความหวาดกลัวปนสงสัย ไม่มีใครเข้าใจว่าทายาทหมายถึงอะไร ผู้เฒ่าที่แก่ที่สุดในหมู่บ้าน ค่อยๆลุกขึ้นจากพื้นด้วยแรงที่เหลือน้อย เขาสั่นหัวเบาๆน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว มันเริ่มขึ้นแล้วพันธสัญญาที่เราหวังว่าจะไม่ต้องเผชิญได้หวนกลับมา สิ้นเสียงนั้น รอยแตกใต้เสาหินก็สว่างวาบ และเสียงกลองโบราณดังขึ้นถี่รัว เหมือนเรียกสิ่งอื่นๆให้ตื่นตามออกมา พื้นดินสั่นสะเทือนหนักขึ้นจนเสาหินแทบแตกเป็นเสี่ยง หมอกดำลอยฟุ้งออกมาจากรอยแตก แผ่คลุมทุ่งนารอบหมู่บ้านราวกับกำแพงแห่งเงามืด เสียงกลองที่ดังรัวผสมกับเสียงคำรามต่ำลึก ทำให้หัวใจของทุกคนเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก สุริยายืนกลางแสงเสา ร่างสูงใหญ่ในเกราะโบราณยังคงยกหอกขึ้น แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ชี้ มันปักหอกลงกับพื้นตรงหน้า เสียงกระแทกสะเทือนลั่นไปทั่วหุบเขา ทันใดนั้น เสาหินแตกออกเป็นสองเสี้ยว ด้านในเผยให้เห็นสัญลักษณ์โบราณที่หมุนวน เหมือนดวงตาที่กำลังลืมตาขึ้นจากการหลับไหลยาวนาน แสงจากสัญลักษณ์พุ่งเข้าใส่สุริยาเต็มแรง จนเขาต้องร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ผู้คนวิ่งหนีออกไปไกล แต่บางคนยังยืนมองด้วยความตกตะลึง ร่างของสุริยาเริ่มเปลี่ยนไป ผิวหนังส่องประกายเหมือนทองแดงเก่า ดวงตาส่องแสงสีเดียวกับเสาหิน แล้วเสียงจากใต้ดินก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงนับร้อยนับพัน เหมือนวิญญาณนักรบจากอดีต ที่กำลังตื่นขึ้นมาพร้อมกันในค่ำคืนนั้น เสียงโห่ร้องของวิญญาณนักรบดังสะท้อนจากทุกทิศ ราวกับทั้งผืนแผ่นดินกำลังสั่นไหวไปกับความโกรธเกรี้ยวที่ถูกกักขังมานาน หมอกดำหนาที่ปกคลุมหมู่บ้านจนมองไม่เห็นแม้แต่เงาของดวงจันทร์ สุริยาทรุดลงคุกเข่า มือกุมอกที่ส่องแสงร้อนวาบราวกับเปลวไฟอยู่ข้างใน ร่างในเกราะโบราณก้าวเข้ามาใกล้ เงาของมันทอดยาวทาบบนพื้นแตกแยก จนดูเหมือนกำลังกลืนกินร่างของสุริยา ผู้เฒ่าร้องตะโกนทั้งน้ำตา นี่คือกรรมพันธุ์ที่เราหนีไม่พ้น สายเลือดที่เชื่อมกับนักรบสาบานตายแห่งอดีต ทันใดนั้น เสียงกลองหยุดลง ความเงียบปกคลุมแต่เป็นความเงียบที่หนักหน่วงจนทุกคนหายใจติดขัด จากรอยแตกในดินควันสีแดงค่อยๆพวยพุ่งขึ้น ภายในควันนั้นปรากฏเป็นเงาร่างนักรบนับไม่ถ้วน ถือดาบโล่และธนูโบราณ แววตาแข็งกร้าวเหมือนถูกปลุกจากสงครามที่ไม่เคยสิ้นสุด สุริยาเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาเปล่งแสงแรงกล้า และทันใดนั้นเสียงโบราณก็ดังก้องออกมาจากปากเขา ไม่ใช่เสียงของเด็กหนุ่ม แต่เป็นเสียงหนักแน่นราวกับก้องมาจากนักรบพันปี เจ้าทั้งหลายจงกลับสู่สมรภูมิของเจ้า พื้นดินสั่นสะเทือนอีกครั้ง วิญญาณนักรบนับพันชักอาวุธพร้อมเพรียง และพุ่งสายตาไปยังป่าลึกเบื้องหลังวัดเก่า ราวกับมีศัตรูที่มองไม่เห็นกำลังรออยู่ในความมืดนั้น เสียงกู่ร้องของวิญญาณนักรบดังขึ้นพร้อมกัน ก้องสะท้อนจนท้องฟ้าสะเทือน หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านสั่นไหวเหมือนจะพังทลายลงไปใต้ดิน สุริยายืนขึ้นช้าๆ ดวงตายังคงเปล่งแสงสีทองแดงเข้ม มือของเขายกขึ้นโดยไม่รู้ตัว นักรบวิญญาณนับพันก็เคลื่อนไหวตาม เหมือนร่างของเขากลายเป็นผู้นำโดยสมบูรณ์ ผู้คนที่เหลือในหมู่บ้าน บางคนทรุดลงกราบ บางคนพยายามหนีแต่ถูกหมอกดำหนาทึบดักทางไว้ ทุกสายตาเต็มไปด้วยความสับสน นี่คือการช่วยเหลือหรือการเริ่มต้นของหายนะ จากป่าลึกด้านหลังวัดเก่า มีเสียงคำรามต่ำก้องออกมา เสียงนั้นหนักแน่นจนทำให้แม่น้ำทั้งสายสั่นสะท้าน ต้นไม้โบราณโค่นหักลงทีละต้น เหมือนมีบางสิ่งมือหมากำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ นักรบวิญญาณทั้งหมดหันหน้าไปทางเสียงนั้น ธนูถูกดึงสองมือกำดาบแน่น โล่โบราณกระทบกันเป็นเสียงก้องดังกังวาน สุริยาเองก็มองไปทางเงามืดในป่า หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา เพราะเขารู้สึกได้ชัดเจน สิ่งที่กำลังจะปรากฏไม่ใช่เพียงศัตรูธรรมดา แต่คือบางอย่างที่เชื่อมโยงกับชะตาของเขาเอง เงามืดมือหมาเริ่มโผล่พ้นจากแนวไม้ใหญ่ สองดวงตาสีแดงสว่างวาบกลางความมืด ราวกับเปลวเพลิงที่เฝ้ามองมาจากก้นเหวลึก ทุกเสียงในหมู่บ้านหยุดลง แม้แต่เสียงหายใจของผู้คนก็เหมือนถูกขังเอาไว้ พื้นดินสะเทือนหนักขึ้นอีกครั้ง ทุกย่างก้าวของสิ่งนั้นทำให้ผืนแผ่นดินแตกร้าวเป็นทางยาว เมื่อมันก้าวออกมาจากป่า รูปร่างสูงใหญ่ราวกับภูเขาเล็กก็ปรากฏให้เห็น ร่างนั้นถูกหุ้มด้วยเกล็ดดำมันเงา เขาโค้งยาวเหมือนสัตว์ในตำนาน และปีกที่กว้างใหญ่ปัดหมอกกระจายไปทั่วท้องฟ้า เสียงผู้เฒ่าขาดห้วง อสุราที่ถูกผนึกไว้ตั้งแต่บรรพกาล นักรบวิญญาณส่งเสียงโห่ร้องพร้อมกัน ยกอาวุธขึ้นราวกับเตรียมต้อนรับศึกสุดท้าย แต่ท่ามกลางความโกลาหล สุริยากลับรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนสายใยลึกลับที่ผูกเขาเข้ากับอสุราตนนั้น ดวงตาสีแดงเพ่งตรงมาที่เขา ร่างมหึมาหยุดชะงักเพียงครู่ แล้วเสียงคำรามก็ดังก้องไปทั้งหุบเขา แรงจนทำให้คนในหมู่บ้านหลายคนล้มลงกับพื้น ทว่าในหูของสุริยา เสียงคำรามนั้นกลับฟังชัดเจนเป็นคำพูด เจ้าคือผู้สืบสายเลือดข้า สุริยาชะงักงัน ดวงตาเบิกกว้างเมื่อได้ยินถ้อยคำที่ไม่ควรเป็นจริง เลือดในกายไหลเวียนร้อนแรง เหมือนถูกปลุกบางสิ่งที่ซ่อนอยู่มาตลอดชีวิต อสุราหมาโน้มตัวลง สองดวงตาแดงฉานยังคงจ้องทะลุถึงหัวใจเขา นักรบวิญญาณรอบๆส่งเสียงโห่ร้องก้องสะท้อน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อโจมตี หากเป็นเสียงที่ราวกับกำลังถวายความเคารพ ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างหน้าซีดเผือด บางคนร้องไห้สะอึกสะอื้น บางคนสวดมนต์เสียงสั่นพร่าด้วยความกลัว มันเป็นจริงสายเลือดแห่งพันธะต้องสืบต่อ สุริยาก้าวถอยหลัง แต่เท้ากลับหนักเหมือนถูกดึงติดกับแผ่นดิน หัวใจของเขาสับสน คำถามมากมายแล่นวนอยู่ในหัว ทำไมเขาถึงได้ยินเสียงของอสุรา ทำไมเลือดของเขาจึงตอบรับเสียงเรียกนั้น อสุรากางปีกกว้าง เงามืดคลุมทั้งหมู่บ้านจนจันดับหาย เสียงคำรามแผ่วต่ำหลุดออกมาอีกครั้ง เจ้าจะสืบทอดพลังของเรา หรือเจ้าจะปล่อยให้แผ่นดินนี้ดับสิ้นไปต่อหน้าต่อตา สุริยากำหมัดแน่น แสงจากดวงตาและสัญลักษณ์บนร่างยิ่งสว่างเจิดจ้า นักรบวิญญาณทั้งหมดหยุดนิ่ง รอการตัดสินใจของเขาเพียงผู้เดียว เหงื่อเม็ดใหญ่ไหลอาบหน้าสุริยา มือของเขาสั่นสะท้านแต่ดวงตาไม่ยอมละไปจากอสุรา หัวใจเขาเต้นแรงราวกับกลองศึก รอบกายเต็มไปด้วยความเงียบงัน นักรบวิญญาณยืนคอยราวกับรูปสลักหิน ผู้เฒ่าและชาวบ้านต่างกลั้นหายใจ ทุกสิ่งหยุดนิ่งรอเพียงคำตอบของเขา แสงจากสัญลักษณ์บนร่างกายสุริยา เริ่มหมุนวนราวกับเปลวเพลิงมีชีวิต มันสอดคล้องกับลมหายใจของเขา ยิ่งเขากำหมัดแน่นเท่าไร แสงนั้นก็ยิ่งแรงกล้า เสียงโบราณแว่วขึ้นในหูอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นเสียงของหลายคนประสานกัน เหมือนนักรบจากหลายยุคสมัยพูดเป็นหนึ่งเดียว เจ้าถูกผูกพันด้วยชะตาเลือด แต่เส้นทางยังอยู่ในมือเจ้าเอง สุริยาหอบหายใจแรง สายตาหันไปมองผู้คนในหมู่บ้าน เด็กๆที่สั่นกลัวในอ้อมกอดแม่ ชายชราที่ร้องไห้สะอึกสะอื้น และดวงตานับร้อยที่เต็มไปด้วยความหวังและหวาดกลัว อสุราโค้งหัวต่ำลง ดวงตาสีแดงฉานเข้าใกล้จนเงาสะท้อนอยู่ในดวงตาของสุริยา เลือกซามนุษย์ เลือดของเจ้าจะเป็นผู้กอบกู้ หรือเป็นผู้ทำลายทุกสิ่งที่เห็นต่อหน้า เสียงก้องกังวานสะเทือนลั่นไปทั่วทั้งหุบเขา และในห้วงวินาทีนั้นเอง แสงจากร่างสุริยาก็พุ่งทะลุขึ้นสู่ท้องฟ้า จนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านสว่างไสวราวกับวันใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น ท้องฟ้าถูกฉีกออกด้วยเส้นแสงที่พุ่งขึ้นจากร่างสุริยา เมฆดำแตกกระจายออกจากกันราวกับถูกผลักไส แสงนั้นสว่างจนทุกผู้คนต้องยกมือปิดตา เหลือเพียงเสียงก้องสะท้อนของพลังที่ไม่เคยปรากฏในดินแดนนี้มานานนับพันปี นักรบวิญญาณทั้งหมดคุกเข่าลงพร้อมกัน อาวุธในมือทาบพื้นอย่างพร้อมเพรียง เสียงโลหะกระทบกันดังสะท้อนออกไปไกล ราวกับการสาบานภักดีที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ อสุรายังคงยืนนิ่ง เงาของมันคลุมทั้งหมู่บ้าน แต่ดวงตาสีแดงฉานกลับแปรเปลี่ยน จากความดุร้ายกลายเป็นความคาดหมาย เหมือนกำลังทดสอบบางสิ่ง สุริยารู้สึกว่าร่างกายของเขาไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป เลือดในกายพลุ่งพล่านเหมือนลาวา เสียงนักรบโบราณก้องอยู่ในหัว เจ้าคือสะพานระหว่างโลกมนุษย์กับโลกแห่งพันธสัญญา ไม่มีใครปฏิเสธได้อีกต่อไป ชาวบ้านเริ่มพากันร้องไห้ บางคนตะโกนขอให้สุริยาเลือกปกป้อง บางคนสวดมนต์ขอให้ทุกอย่างสิ้นสุด แต่ทุกสายตายังจ้องไปยังเด็กหนุ่มตรงกลางเวทีแห่งโชคชะตา อสุราแผ่เสียงก้องสะท้อนอีกครั้ง จนภูเขารอบด้านสะเทือน หากเจ้าก้าวมาหนึ่งก้าวสู่ข้า แผ่นดินนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สุริยายืนนิ่ง หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก และเท้าที่หนักหน่วงของเขา เริ่มขยับช้าๆไปข้างหน้า สุริยาก้าวไปข้างหน้าท่ามกลางสายตานับร้อย ดวงตาของเขาส่องประกายสว่างชัด แสงจากร่างกายยังคงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เมื่อเท้าของเขาแตะพื้นตรงหน้าอสุรา เสียงกลองโบราณก็หยุดลงในทันที นักรบวิญญาณนับพันเงียบงัน สายลมที่เคยพัดแรงกลับสงบลง หมอกดำค่อยๆจางหายราวกับไม่เคยปรากฏมาก่อน ท้องฟ้าเปิดกว้างเผยแสงจันทร์ที่ส่องลงมาอีกครั้ง อสุราหมายืนนิ่ง จากนั้นก็ค่อยๆก้มศีรษะต่ำ เป็นการยอมรับที่ไม่มีใครในหมู่บ้านคิดว่าจะได้เห็น เสียงของมันดังก้องเหมือนสายฟ้า เจ้าคือผู้สืบสายเลือดและผู้เปลี่ยนชะตาแผ่นดินนี้ สุริยายืนนิ่ง น้ำตาเอ่อคลอในดวงตาที่สว่างไสว เขาหันไปมองชาวบ้าน เห็นเด็กๆยิ้มทั้งน้ำตา เห็นผู้เฒ่าพนมมือไหว้ด้วยความศรัทธา ในค่ำคืนนั้น พันธสัญญาโบราณถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อหายนะ แต่เพื่อสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสิ่งที่เคยเป็นศัตรู ให้กลายเป็นพลังในการปกป้องผืนแผ่นดิน เสียงกลองดังขึ้นครั้งสุดท้าย ช้าหนักและสงบ ราวกับเป็นการปิดตำนานที่ถูกเล่าขานมาหลายชั่วอายุคน และเมื่อรุ่งอรุณมาถึง แสงแรกของวันใหม่ทาบลงบนหมู่บ้าน สุริยายืนอยู่กลางทุ่งนา ไม่ใช่ในฐานะเด็กหนุ่มอีกต่อไป แต่ในฐานะผู้แบกชะตาของแผ่นดินสยามเก่าแก่ เรื่องราวที่เริ่มจากเสาหินลึกลับ ได้กลายเป็นตำนานบทใหม่ของบ้านเมือง